สวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับ ช่องกันเฟนนะครับ ผมฟันครับ
ครับบอมครับ
วันนี้เรามี เจ้าสองตัวนี้มารีวิวนะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนะฮะ ครับวันนี้เราก็จะเอาสองตัวนี้มารีวิวนะครับ
สองกระบอกนี้คือปืน เบนารี
ถ่ายมุมนี้มุมนี้แล้วกัน
โอเค
เป็น ลูกปืนลูกซองนะครับ Benelli M2 SP กับ Benelli Nova Speed นะฮะ
ตัวนี้จะเป็นลำ24
ก็
นิ้วทั้งคู่
เป็น24 นิ้วทั้งคู่ก็เดี๋ยว วันนี้จะรีวิวเจ้าตัว Benelli Nova Speed ก่อนแล้วกัน
ครับ
นะครับ
ตัวนี้จะเป็นระบบ pump action ครับก็คือเป็นความยาวอยู่ที่24 นิ้ว
ลำกล้อง24 นิ้วฮะ
ครับเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ปืนให้ดูกันก่อนเนาะ
เราถ่ายมุมนี้แล้วกันฮะย้อนแสง
ขออนุญาตนะครับ
ก็คือเจ้าตัว Benelli M2 Nova Speed ไม่ใช่ M2 ขอโทษนะเจ้าตัว
เอาใหม่เริ่มใหม่
Benelli Nova Speed ตัวเนี้ย เป็นตัวแต่งซิ่งมาจากโรงงาน ก็คือ หลอดบรรจุกี่นัดนะพี่บอม
ตัวนี้ผมเปลี่ยนหลอดเดิมมันเป็น ที่เขาให้มาเนี่ยมันจะ13+1นะถ้าจำไม่ผิด
มันจะยาวกว่านี้ใช่ไหม
ยาวกว่านี้แต่ว่าผมเปลี่ยนมาเป็นตัว10+1
เพื่อให้มันสวยงามขึ้นแล้วก็ไม่เทอะทะสำหรับ เราใช้เน้นใช้งานไม่ได้เป็นแบบ
แต่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เรามารีวิวต้นฉบับประมาณว่าใช้งานจริง
อะไรนะเน้นแข่งขัน จากผู้ใช้งานจริงแล้วกันฮะไม่ได้แบบ
ใช่แล้วก็
มีความรู้ทางด้านแบบโปรเลยหรือ เป็นนักกีฬาเลยนะครับก็เอาแบบรีวิวแบบพื้นๆบ้านๆก็เจ้าตัวนี้
เดี๋ยวเราวางให้ดู
ทำอะไรบ้างแล้วบ้าง ตัวนี้ก็จะเปิดปากบ่อ มาจากโรงงานเลยนะฮะลึกเลยนะครับ เปิดฝั่งเดียว
ลิ้นสามารถ
ลิ้น
จะ
เวลาโหลดใช่ไหม
โหลดสมมุติว่าเวลาโหลด เราขึ้นลำเสร็จปุ๊บเนี่ยบางครั้ง ลิ้นมันสามารถ
ก็คือลิ้นจะนอนลงไปเพื่อที่รอรับลูก
ครั้ง ฮะ
โดยตรงจะไม่เหมือนพวกเจ้าตัว M2
ครับ
โดยที่ลิ้นจะกระดกตลอดเวลาเนาะ
ครับ
แล้วก็ สีผมชอบสีนี้มาก มันจะออกเทาๆเขียวๆนะ สวยมากนะฮะ
นี่
เป็นกระโจมนะฮะ แคมรัดเป็นสีแดง
หลังสะพาน
ส่วนศูนย์หลังว่าตัวนะช่วยหน่อย ศูนย์หลังจะเป็นหลังสะพานศูนย์หน้า fiber optic นะฮะ
หลังสามารถ
ศูนย์หลังเนี่ยยก พับได้ฮะเพื่อการยิงที่ละเอียดขึ้น ส่วนพันท้ายเป็น Comfort Tech เหมือนตัวเจ้า SP แต่ตัวนี้จะ ปรับแต่งมาแล้ว แล้วก็ ผมว่าตรงเนี้ย มันจะเรียบหน่อย มันจะไม่ดิ้น
จากที่สัมผัสมันยิงนุ่มกว่ามันดิ้มจับใช่ไหมมันนุ่มกว่าตัวเดิมใช่ไหม
ใช่ ใช่ ก็เดี๋ยว วันนี้เราจะมายิงเล่นๆกันนะแบบ เอาแบบยังไงอะ
ส่วนตัวนี้เรามาบอกกันอีกตัวนี้ยังไม่ทันรีวิวเลย
จะแยกเป็นอีกคลิปไหมหรือจะรีวิวด้วยกันเลย
ก็ ด้วยกันเลยก็ได้เพราะวันนี้คล้ายๆว่าเราเอามาลองดูสำนัก Benelli สำหรับระหว่าง auto กับ
ได้
pump action อ่ะตัวนี้ก็คือ M2 SP
อันนี้เป็น
เป็นลำ 24 นิ้วเหมือนกัน
24 นิ้วเหมือนกันนะฮะ
ตัวนี้แต่งอะไรมาบ้างครับบอกหน่อยครับเจ้าของ
แต่งอันนี้เป็นปืนผมเองนะฮะก็คือแต่งซิ่งจาก สำนักอาจารย์พินโยทั้งตัวเลยนะฮะ ก็คือหลอดยืดหดนะฮะตัวนี้รู้สึกว่าจะได้14 นัดนะฮะ เปิดปากบ่อนะครับ ขัดเงาเรียบร้อยลิ้นพ่อมด แล้วก็ถ้วย รับกระสุน แล้วก็ตัวขอลังเปลี่ยนเป็นสีแดงเพื่อให้เข้ากันนะฮะ3 ชิ้นนี้ ก็เราก็ตัดพานท้าย ให้สั้นลง เพื่อสรีระสำหรับตัวผมนะฮะคนตัวเล็กๆแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าตัวลดแรงรีคอย
ด้านใน
ด้านในเป็น3 ชั้นนะฮะ ตัวนี้ลิ้นพ่อมดเนี่ยพิเศษยังไงก็คือสมมุติว่า พี่บอมขึ้นลำให้หน่อย สมมติว่า ในกรณีที่ เอาไหมกรณีที่โบค้างอยู่อย่างนี้นะฮะ ถ้าเรายัดลูกเข้าไปตรงนี้1 นัด ลูกจะวิ่งเข้าลำเลย แล้วขึ้นยิงได้เลย พี่บอมลองสาธิตให้ดูหน่อย
ด้วยความที่เอาเปรียบใช่ไหม
ทำมาก็ต้องได้เปรียบ
แต่ลูกก่อนดิลูกอันนี้ตัด
ไม่เป็นไรโหลดลูกจริงไปเลยเพราะว่าแนวปืนเราหันเข้าสนามอยู่แล้ว พี่บอมยัดไม่สุดเอานัดเดียวก็ได้พี่
ใช่ไหมต้องย้ายให้สุดใช่ไหม
เอากระแทกเข้าไปใหม่ เนี่ยตอนนี้ลูกเข้าไปแล้วนะฮะ ก็คือลูกจะอยู่ในนี้แล้ว
โอเค
นี่ฮะ คือเหนียว ได้เลยยิงได้เลย นะครับพี่บอมเอาลูกออกหน่อยมันก็คือการเอาเปรียบนั่นแหละ <laughs> ทำมาไม่ได้เปรียบจะทำทำไมใช่ไหม <laughs> เคลียร์เรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะยิงเล่นกันเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวถ่าย บรรยากาศให้ดูแล้วกันนะฮะ Are you ready? Stand by. เวลา297
พร้อม
ครับ
Stand by.
โอเค เวลา 2.96
นะครับ ต่อไปมาดูการทำงาน ของระบบBenelli Nova Speed นะฮะ คือ ตัวกระโจมเนี่ย จะพูดว่าไง มีความไหลลื่น
อ่ะฮะ
โดยที่แบบ ยิงมือเดียวเนี่ย กระโจมเนี่ยจะสาวกลับไปเอง
คัดปอกได้
คัดปอกได้ ใช่ ทำให้แบบเหมือนไม่ต้องออกแรงเยอะในการสาวกระโจมนะฮะ เดี๋ยวลองดูฮะ
อันนี้มาเป็นการทดลอง
ใช่
ดูว่าเป็นจริงตามที่เขาว่าไหม
ใช่ เป็นอย่างที่เขาว่ากันไหม ลองดูครับ เริ่มเลยครับ
นี่นัดหนึ่ง
ดูนะครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยมือเลยนะ โอเค หนึ่ง สอง
เห็นไหม
คัดไหมคัดตาม
คัดปอกนะฮะ
คัดแล้วสุดตามปกติเลย
ใช่ฮะ คือนัดต่อไปแค่สาวกลับ แต่โดยปกติแล้วถ้าเรามือจับอยู่อ่ะ มันจะไม่กลับ พี่บอมลองให้ดูหน่อย
หมายถึงว่าให้ดูว่าการทำงานของมันตอนแรกใช่ไหมเป็นยังไงครับ
หนึ่งนัด ใช่ถ้าสมมุติมือเรายังอยู่ในกระโจมเงี้ย
โอเคครับ
มันจะไม่กลับไง เพราะว่ามือเราจับอยู่ไง พร้อมแล้วยิงครับ
โอเคครับ
นะ ก็นิดนึง ใช่ไหม มันจะถอยมานิดนึง
ความรู้สึกมันช่วยเหมือนมันช่วยได้หน่อย
ใช่มันช่วย
โอเค
ไปตำกันได้นะฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะ ตัวนี้ Benelli Nova Speed
โอเค stand by
เวลา 699
โอเคสวยเวลา 7.00
นะต่อไปผมจะมาทดสอบ ยิงฮิปของ Benelli M2 นะฮะ
ครับ
ว่า จะติดขัดไหมนะครับ
ระบบทำงานปกติไหม
ระบบทำงานปกติไหม
ขอสอง
ยิงได้จริงไหม
กี่นัดครับ
เอา2นัดแล้วกัน
โอเค
โดยที่ไร้แรงต้านเลยครับผมจะจับประมาณนี้ ปืนถอยเท่าไหร่ตามนั้นเลยนะครับ
อือฮึ แต่ว่าเราจะเล็งไปที่เพจ ระฆัง
อย่าไปพูดว่าเดี๋ยวไม่โดน
โอเค
บรรจุนะครับ2นัด
โอเคครับ
ดูนะครับ ปืนทำงานปกตินะ
โอเค คือทำงานปกตินะครับ
แต่ยิงไม่โดน
<laughs> โอเคครับ
เวลา 466
เวลา 4.81 โอเค พร้อม stand by สวยเวลา 4.46
4 0 2
นี่แหละที่ต้องการ อ่ะเปิดแล้ว
นะครับมาดูกันว่าปืนกระบอกนี้บรรจุได้กี่นัดนะฮะ จากท่อหดท่อยืดหดของอาจารย์พิโย ลูกซองพ่อมดมาดูครับ อันนี้4นัด อีก4นะฮะเป็น8อันนี้อีก9 10 11 12หมดยืมขอหน่อยไม่พอ3 14ทีนี้14นัดนะฮะ ผมจะซ่อนลูก เพราะว่าอาจารย์พิโยบอกว่าทำซ่อนลูกมาให้ ขออีกลูกหนึ่ง15นัด อยู่ในนี้นะฮะเดี๋ยว
โอเค
ต่อยให้หมดเลยนะ
อ่ะอันนี้เดี๋ยวดูระยะยืดของท่อที่ยื่นออกมานะครับ มานี้อันนี้คือจะลองยิง ดู recoil แล้วก็เพจระยะที่ 15มาฟังเสียงแล้วก็ดู recoil นะครับว่า
15 นัด เป่าให้หมดเลย
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โอเค Shooter ready
มาดิ
stand by.